รถอเนกประสงค์ของเราเนี่ยออกแบบนะครับจับวาง เครื่องยนต์ที่มันมีราคาที่มัน พิเศษสามารถจับจองได้นะครับราคาไม่เกินล้านนะครับตัวรถ เราติดตั้งแอร์ให้ด้วยแบรนด์ที่เราใช้ค่อนข้างจะเป็น top three หรือ1 ใน 3 ของโลกนะครับเป็นแบรนด์หลักๆของโลกเลยของอุปกรณ์ไฮดรอลิกนะครับ เราสามารถผ่อนชำระได้สามารถดาวน์ผ่านลิสซิ่งได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเพชรนะคะ จากบริษัท Thaiagency เอนจิเนียริ่งค่ะ
สวัสดีครับสากลดีเสมอนะครับหัวหน้าทีมขายรถคีบแม็กนะครับ
วันนี้นะคะน้องเพชรก็พามาชมโรงงานนะคะ แล้วก็จะพาพี่ๆมาดูเกี่ยวกับคำถามที่ลูกค้าส่วนใหญ่ถามเข้ามานะคะ ค่ะ วันนี้จะขอถามพี่สากลนะคะ เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์รถนะคะ
ครับผม
ว่าใช้เป็นเครื่องยนต์อะไรกี่แรงม้าค่ะ
ครับจริงๆแล้วรถคีบอ้อยรถคีบไม้นะครับถ้าเป็นรุ่น standard ของแม็กจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องจากเยอรมนีนะครับภายใต้แบรนด์ดอยแล้วก็ฮัทนะครับก็เป็น ระบายความร้อนด้วยอากาศทั้งสองยี่ห้อนะครับซึ่งตัวดอยเองก็เป็นเครื่อง direct injection ตัวฮัทเองก็เป็นเครื่อง direct injection เช่นเดียวกันแต่ว่ามีความพิเศษก็คือเป็นเครื่อง Euro 2 Tier 3 ในเรื่องของการปล่อยของเสียมลพิษก็จะน้อยกว่าดอยนะครับแล้วก็ความเงียบ นะครับแต่ในเรื่องของแรงม้าจะ 55 แรงม้าเท่ากันนะครับแล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมาจากแหล่งเดียวกันก็คือเยอรมนีนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นรุ่นรถคีบรุ่น multi-purpose เราหรือรุ่นอเนกประสงค์ของเรานะครับคันสีส้มนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างไปตัวนั้นจะเป็นเครื่องยี่ห้อไหลดงนะครับ
อืม
แรงม้าอยู่ที่51แรงม้า นะครับเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำหรือแบบชนิดที่มีหม้อน้ำ
ค่ะ
นะครับ
แล้วสามารถคีบได้กี่ตันนะคะพี่สากล
การออกแบบตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นคีบอ้อยหรือคีบไม้นะครับน้ำหนักในการคีบต่อครั้งเนี่ย ก็อยู่ที่ 1.5 ตัน 1.5 ตันนะแต่ว่าความพิเศษของตัวปากคีบไม้เนี่ยเราดีไซน์ออกแบบตัวหัวหมุนหรือ rotator เนี่ยสามารถที่จะรับ load ได้ถึง 10 ตัน นะครับตัวรถทำไมมันคีบรับน้ำหนักได้แค่เพียง 1.5 ตันเพราะในเรื่องของการถ่วงการเบียดหลังนะครับก็จะมีการไม้กระดกตูดกระดกอะไรพวกนี้นะครับมันเลย1กรัมเนี่ยเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นไม้ยูคาหรือไม้บ้องที่เป็นยางพารา1กรัมมันก็อยู่ประมาณแค่ 700-800 โลนะครับมันโดนจำกัดด้วยความสั้นความยาวของตัวไม้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ยาวๆเนี่ยมันสามารถยกได้อยู่แล้วสบายเป็นไม้ท่อนยาวเนี่ยตันครึ่งนี่สบายสบายเลยนะครับ
อืม
ส่วนตัวคีบอ้อย1กรัมเนี่ย อ้อยมันก็มีความยาวจำกัดของตัวอ้อยเองนะครับมีอ้อยท่อนสั้นท่อนยาวนะครับ1กรัมเนี่ยมันสามารถคีบอยู่ประมาณ 500-600 กิโลสูงสุดของตัวรถคีบอ้อยเนี่ยมันสามารถยกได้อยู่แล้วตันครึ่งแบบสบายๆเลยนะครับ
แล้วทั้งสองเครื่องยนต์เนี้ยค่ะ มันสามารถประหยัดน้ำมันได้ใช่ไหมคะ
ครับทั้งสองตัวทั้งดอยทั้งฮัทนะครับอัตรากินน้ำมันเพียงแค่ 2-4 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวของรถคีบ อ้อยรถคีบไม้นะครับเทียบกับการคีบแบบอื่นๆนะครับหนึ่งคือประหยัดน้ำมันกว่าการคีบแบบอื่นๆเช่นแบ็คโฮติดคีบ
ค่ะ
หรือรถไถคันใหญ่ๆติดคีบนะครับตัวนี้ save น้ำมันได้ถึง 3-4 เท่าต่อชั่วโมงนะครับการกินน้ำมันจะน้อยกว่ามากนะครับแล้วก็เร็วกว่านะครับเร็วกว่าถึง 3-4 เท่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วระบบอะค่ะ การทำงานมันเป็นยังไงคะ มันสามารถทำงานได้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ตัวรถนะครับ มันจะทำงานต่อเนื่องได้ไม่ต่อเนื่องได้คืออยู่ที่ความร้อนของเครื่องยนต์ความร้อนของระบบไฮดรอลิก
ค่ะ
นะครับการออกแบบแม็กไม่ว่าจะเป็นคีบอ้อยหรือคีบไม้รุ่นที่เป็น3ล้อนะครับโครงสร้างของตัวรถจะเป็นตัว ระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ มันสามารถที่จะใช้ต่อเนื่องได้โดยที่ไม่ร้อนตัวเครื่องยนต์เนี่ยระบายความร้อนด้วยครีบถ้าพื้นที่ที่ใช้งานนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีความสกปรกเลยนะครับใช้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นโดยที่คนขับไม่ต้องจอดพัก ก็ทำได้ แต่ว่าโดยปกติแล้วพฤติกรรมของมนุษย์ก็ต้องมีเข้าห้องน้ำทำธุระทานข้าวเที่ยงอะไรพวกนี้ก็จอดใช้ประมาณ4ชั่วโมงก็จอดพักทานข้าวอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ รถเรารถแม็กนะครับรับประกัน1ปีเราไม่ได้จำกัดการรับประกันที่ชั่วโมงนะครับคุณใช้ตั้งแต่เช้า ถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็คือ24ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเราก็รับประกัน1ปีนะครับจึงพิสูจน์ได้ว่ารถ แม็กใช้งานได้24ชั่วโมงโดยที่คุณไม่จอดก็ได้ถ้าคุณไม่เหนื่อยนั่นแหละคือคำตอบนะครับ
แล้วรถอเนกประสงค์อะค่ะ มันสามารถใช้กับอะไรได้บ้างอะคะ
จริงๆรถอเนกประสงค์เนี่ยจริงๆมันคือคีบอ้อย นะครับมันสามารถเอาไปประยุกต์ไปใช้คีบก้อนใบอ้อย ประยุกต์เอาไปคีบ เศษกระดาษที่อัดแน่นเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ไปคีบขยะที่เป็นขยะรีไซเคิลนะครับเพื่อเข้าเครื่องเฉดเพื่อสับเป็นชิ้นเป็นผงเพื่อส่งโรงงานไฟฟ้า นะครับนั่นคือตัวรถอเนกประสงค์นะครับแล้วก็รถอเนกประสงค์ของเราเนี่ยออกแบบนะครับจับวาง เครื่องยนต์ที่มันมีราคาที่มัน พิเศษสามารถจับต้องได้นะครับราคาไม่เกินล้านนะครับตัวรถ เราติดตั้งแอร์ให้ด้วยแต่ฟังก์ชันระบบไฮดรอลิกยังเหมือนรุ่น standard ปกติทั่วไป ความสูงของการคีบน้ำหนักในการคีบ ฟังก์ชันการ control ล้อเหมือนกัน
ค่ะ
ฟังก์ชันการยกบูมยกแขนกำก็เหมือนกันปั๊มไฮดรอลิกมอเตอร์ไฮดรอลิก เป็นประเภทเดียวกัน นะครับ
แล้วของเราก็มีรับประกันมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เรารับประกัน1ปีนะครับไม่จำกัดชั่วโมงนะครับ1ปีเนี่ยนับจากวันที่เราส่งรถ นะครับโหลดรถส่งท่าน
ค่ะ
เปิดบิลนะครับถึงหน้าโรงงานท่านนะก็คือนับเป็น1ปีแต่ว่าในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนไส้กรองอากาศพวกนี้ลูกค้าต้องดูแลเองนะครับแล้วก็2คือเรื่องยางเนี่ย มันจะสึกหรอตามการใช้งานอยู่แล้วตัวนี้เราจะไม่ได้รับประกันยางแตกยางรั่วหรือยางสึกเนี่ยตัวนี้ลูกค้าก็ต้องดูแลเองนะครับแต่ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ ยกเว้นยางกับสารหล่อลื่นพวกนี้ เราจะรับประกัน1ปีเลย นะครับ
แล้วถ้ากรณีที่ลูกค้าถามว่าผ่อนได้ไหมคะดาวได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับเรื่องการผ่อนเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเราก็เข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น multi-purpose หรือรุ่นที่เป็น standard รถคีบอ้อยรถคีบไม้นะครับเราสามารถผ่อนชำระได้สามารถดาวน์ผ่านลิสซิ่งได้ดาวน์ตั้งแต่ 20 ถึง 40% ดอกเบี้ยก็มีตั้งแต่ 4% ถึง 7% นะครับนี่คือในรูปของบริษัทห้างหุ้นส่วนหรือนิติบุคคลนะครับลิสซิ่งก็จะรองรับตรงนี้นะครับ เราก็จะมีประมาณ 3-4 ลิสซิ่งหรือสถาบันการเงินนะครับที่ร่วมกับแม็กในการปล่อยผ่อนชำระนะครับโดยมีการดาวน์ มีดอกเบี้ยตามที่ผมบอกนะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาท่านจะเป็นผู้รับเหมาชาวไร่หรือชาวสวนจริงๆเราก็จะมีลิสซิ่งที่พิจารณาที่เป็นบุคคลธรรมดาก็มีแต่ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
หรือหลายๆเคส ชาวไร่ก็จะสนิทกับลิสซิ่งในพื้นที่สถาบันการเงินในพื้นที่ก็สามารถที่จะพาหรือแนะนำให้รู้จักแล้วก็สามารถที่จะผ่อนผ่านลิสซิ่งนั้นๆที่ท่านผ่อนรถบรรทุกอยู่ผ่อนรถแทรกเตอร์อยู่ผ่อนรถแบ็คโฮอยู่นะครับก็แนะนำแล้วก็ประสานงาน ก็มีหลายเจ้านะครับทางสระแก้วทางกบินทร์บุรีนะครับก็ท่านก็นำลิสซิ่งเข้ามาเองแล้วก็ประสานผ่านทางเราแล้วก็ท่านก็ไปผ่อนกับลิสซิ่งนะครับ
ให้พี่สากลเดินพาชมโรงงานนิดนึงได้ไหมคะ
ครับเดี๋ยว ชมลายผลิตก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นโซนที่เราผลิตรถคีบอ้อยรถคีบไม้ปกติที่ผ่านมาถ้าไม่เจอวิกฤตในเรื่องของโควิดเราก็ ผลิตเดือนละประมาณ12 คัน รถคีบอ้อยรถคีบไม้เพราะว่าคีบอ้อยเนี่ยเราก็ส่งทาง เวียดนามทางฟิลิปปินส์แล้วก็อินโด
ค่ะ
แล้วก็มีส่งอียิปต์เคนยานะครับโครงสร้างเราเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก นะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่ในถังในโครง นะครับ ตัวนี้กำลังขึ้น คีบไม้ทั้งหมด4คัน นะครับ4คันแล้วก็มีคีบอ้อย1คันนะครับในลายนี้ก็จะขึ้นอยู่5คันนะครับ ตอนนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีลูกค้าสั่งจองมานะครับเป็นเครื่องยนต์ ของญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์ยันมา นะครับเป็นตัวใหม่ที่เราเปิดตัวนะครับเพิ่งทำแล้วก็เพิ่งขายเป็นคันแรกนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นหม้อน้ำ นะครับเป็นหม้อน้ำคล้ายๆกับไหลดงนะครับแต่ตัวนี้เป็นแบรนด์ยันมา นะครับเป็นเครื่อง4สูบ74แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับคันแรกเลยอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น multi-purpose คีบอ้อยคีบไม้อุปกรณ์ทุกตัวเราใช้ตัวเดียวกันต่างกันแค่ปากคีบ ต่างกันที่ปากคีบนะครับ แบรนด์ที่ใช้ในการขับเกียร์ขับล้อก็คือตัว Power Wheel หรือ Auburn Gear จากอเมริกานะครับ มอเตอร์ขับล้อเป็น Eaton นะครับ ปั๊มในการขับล้อขับมอเตอร์ก็เป็น Eaton เช่นเดียวกัน นะครับ แบรนด์ที่เราใช้ค่อนข้างจะเป็น top three หรือ1 ใน 3 ของโลกนะครับเป็นแบรนด์หลักๆของโลกเลยของอุปกรณ์ไฮดรอลิกนะครับ โดยปกติของเรา1สัปดาห์เราจะผลิตได้ประมาณประกอบออกมาเป็นตัวรถแล้วก็สามารถวิ่งและก็ test เข้าห้องสีได้ก็คือสัปดาห์ละ3คัน นะครับสัปดาห์ละ3คันนะครับตอนนี้ส่วนตัวนี้เป็นรถคีบอ้อย standard นะครับเป็นคีบอ้อย standard MAXCANE Loader นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดอย นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดอยตัวปั๊มเป็น Eaton นะครับหรือภาษาช่างก็เรียกปั๊มเหลืองปั๊มเหลืองนะครับตัวปั๊มที่ใช้ขับล้อหรือขับมอเตอร์เนี่ยจะมี เพียงไม่กี่ยี่ห้อนะครับหลักๆที่รถคีบ แบบสไตล์3ล้อใช้นะครับหลักหนึ่งในนั้นก็คือ Eaton นะครับและ Eaton มีความพิเศษก็คือ หาอะไรง่ายนะครับเพราะในส่วนของตัว ของแม็กเองเนี่ยใช้ปั๊มรุ่นนี้มาร่วมๆ20 ปีแล้วนะครับร่วมๆ20 ปีแล้วนะครับ ตัวเครื่องดอยนอกจากเราจะมีรุ่นที่เป็น3สูบตัวดอยเรายังผลิตรุ่นที่เป็น4สูบนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดอย4สูบตัวนี้75แรงม้านะครับดีไซน์ระบบเพื่อให้เข้าไปในแปลงไม้นะครับเพื่อให้เข้าไปในแปลงไม้ลุยโคลน ลุยงานเนินงานดินงานทรหด ก็จะเป็นเครื่อง4สูบ โดยเครื่อง4สูบเราออกแบบ ปั๊มนะครับให้มีแรงสูงกว่าเดิมนะครับแรงดันในการขับแรงบิด ในการขับล้อนะครับสูงขึ้นนะครับมากกว่าเดิม ถึง เกือบ 30-40% นะครับ โดยปกติแล้วนะครับตัวปั๊มที่ท่านเห็นนะครับสีเหลืองกับสีแดงนะครับเราก็จะมีรุ่นที่ flow rate ของปั๊มสูงขึ้นแรงดันของปั๊มสูงขึ้นนะครับเพื่อให้ match กับตัวเครื่องที่เป็นเครื่องสี่สูบที่มีกำลังขับสูงขึ้น นะครับ ก็เป็นพื้นที่โดยรวมในการประกอบนะครับโซนนี้จะเป็นโซนประกอบนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องน้ำเพชร
ค่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนค่ะพี่ศักดิ์
ครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับครับผม